สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Energy for Dummies นะครับ ก็ในบทเรียนนี้เนาะผมก็จะสอนเรื่องของการคำนวณขนาดสายไฟ ขนาดฟิวส์ขนาดเบรกเกอร์ต่างๆนะครับสำหรับบทเรียนเนี่ยจะถือว่าเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดสำหรับคนไม่มีพื้นฐานนะ ก็เลยผมก็เลยเอามาไว้ท้ายสุดนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามจะใช้วิธีง่ายๆ แนะนำว่าวิธีง่ายๆเนี่ยสามารถใช้กับระบบ low volt ได้เท่านั้นนะครับสำหรับระบบใหญ่ๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราทำการคำนวณอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่การคำนวณเนี่ยเพื่อนๆควรจะเข้าใจระบบพื้นฐานก่อนนะครับที่ผมสอนไปในบทก่อนๆเนาะแต่เดี๋ยวผมจะทบทวนให้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งองค์ประกอบหลักของระบบ Solar Cell Off Grid เนี่ยมันก็คือมีแผงโซล่าถูกไหมครับมีแบตเตอรี่มี Solar Charge Controller มีอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีเป็นแบตเตอรี่แพ็คอีกก็จะมีพวก บี เอ็ม เอส อะไรอีกนะครับแต่เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์จริงให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่า ว่าผมใส่อะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับก็คือแผงโซล่าเนี่ยปกติก็จะต่ออยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็จะต่อมาที่ Mini เอ เอ็น แอล Fuse ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ เอ็ม ซี โฟร์ Fuse แทนได้นะครับอาจจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าตัว Fuse เนี่ยมันจะอยู่ใกล้แผงมากกว่า ตัวข้อต่อเนี่ยผมก็เพิ่งซื้อมานะครับมันจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับมีสองทางสามทางนะครับ ก็อย่างที่ผมซื้อมาอันเนี้ยก็จะเป็นของ Link เนาะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นของ Link นะครับก็คุณภาพก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับของ Link ราคาก็ไม่ได้แพงมากเนาะส่วนอันนี้เป็นของ No Name นะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของสายส่วนตัวผมอะถ้าใช้ผมผมไม่ชอบให้มันมีสายเชื่อมแบบนี้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าสายพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้สเปคของมันนะครับว่ามันทนแดดทน ยู วี ได้ขนาดไหนเนาะ ผมก็เลยซื้อมาให้ดูสองแบบเนาะอันนี้ก็เป็นแบบแต่อันนี้เป็นแบบ No Name ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับหลังจากที่ผมต่อแผงเข้า Mini เอ เอ็น แอล Fuse เนาะมันก็จะเลื่อนต่อไปนะครับต่อสายเข้ากับ Surge Protection นะครับแล้วก็ Surge Protection เนี่ยก็ขนานกับตัวเบรกเกอร์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องต่อสาย ground นะครับการทำงานของมันเนี่ยคือมันจะมีความต้านทานสูงมากนะครับในช่วงเวลาปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีกระแสเหนี่ยวนำจากฟ้าผ่าเข้ามาที่ตัวมันเนี่ยมันจะทำให้ความต้านทานในตัวมันเนี่ยต่ำแล้วก็มันจะไหลลงดินไปนะครับก็จะไม่ทำเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของเราต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ป้องกันฟ้าผ่าตรงๆได้ถ้าสมมุติว่ามันมีฟ้าผ่าตรงๆมาที่แผงของเราเนี่ยก็คือไม่สามารถกันได้นะครับซึ่งในระบบผมเนี่ยผมจะใช้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแทนสวิตช์ซึ่งจริงๆไม่ควรทำนะครับเพราะว่าควรใช้พวกสวิตช์โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะเราควรจะใช้เป็นพวก DC Isolator Switch นะครับอย่างตัวพวกนี้ผมมองว่ามันใหญ่ไปนิดนึงผมไม่มีพื้นที่ขนาดนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้นะเนื่องจากว่าพวกนี้มันถูกสร้างมาเป็นสวิตช์โดยเฉพาะนะครับเวลาเราเปิดปิดเนี่ยมันจะไม่เกิด arc อย่างเบรกเกอร์เนี่ยถ้าเราเปิดปิดผิดขั้นตอนเนี่ยเราไม่ได้ปิด เอ ซี แล้วไปปิด DC เนี่ยมันจะเกิด arc แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายได้นะฮะหรือเราจะเลือกใช้เป็นลักษณะของแบตเตอรี่สวิตช์ก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครมี ตัว DC Isolating Switch ที่ขนาดเล็กกว่านี้เนี่ยรบกวนสามารถแนะนำผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาแปะในเว็บให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะลองสั่งมาดูก่อนนะ หลังจากที่มันเข้าเบรกเกอร์แล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ตัว Solar Charge Controller นะครับ ตัว Solar Charge Controller เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สาม ช่องหลักด้วยกัน ก็คือเป็น หก รู สาม ช่องหลักเข้ามาจากโซล่านะครับ แล้วก็ออกจาก Charge Controller เนี่ยออกไปแบตเตอรี่นะครับ ไปใช้ที่โหลดนะครับ ซึ่งช่องโหลดเนี่ยส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้ เพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้จากช่องนี้เนี่ย อย่างตัวเนี่ยมัน สามสิบ แอมป์มันก็จะใช้โหลดได้ไม่เกิน สามสิบ แอมป์นะครับ ซึ่งมันน้อยเนาะ ผมก็เลยส่วนมากจะต่อโหลดตรงจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูจาก Charge Controller ไปที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ จาก Charge Controller ไปที่แบตเตอรี่เนี่ย ผมจะเข้า busbar สี่ทางก่อนนะครับ ก็คือเป็น busbar บวกกับ busbar ลบเนาะ แต่ก่อนที่จะเข้า busbar เนี่ย ผมใช้ mini เอ เอ็น แอล fuse นะครับ คั่นกลางระหว่าง Charge Controller กับ busbar เนาะ กรณีว่ามันมีกระแสเกินหรืออะไรก็ตามนะ ก็ใช้ขนาดเท่ากับตัวเจ้า Solar Charge Controller นะครับ มันจะขนานกับอินเวอร์เตอร์แล้วก็ไปเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูจาก busbar ไปเข้าแบตเตอรี่ก่อน จาก busbar ไปเข้าแบตเตอรี่เนี่ยผมจะใส่อุปกรณ์ไว้ สาม อย่าง สาม ตัวนะครับ ก็คือมีตัวเบรกเกอร์เนาะ ก็คือตัวสวิตช์นั่นแหละ ซึ่งควรจะใช้เป็นสวิตช์นะครับ อันนี้บอกอีกรอบหนึ่ง ส่วนตัวฟิวส์ในส่วนนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว เอ เอ็น แอล Fuse สาเหตุเพราะว่าตัวสายของแบตเตอรี่มาที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยหางปลาเนี่ยมันจะใหญ่ตาม พอหางปลาใหญ่เนี่ยรูของหางปลาเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยอาจจะไม่สามารถใช้ mini เอ เอ็น แอล Fuse ปกติได้เนาะ ก็เลยต้องใช้ฟิวส์ตัวที่มันขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งตัว Fuse Holder ตัวเนี้ยมันจะมีน็อตที่ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น shunt shunt เนี่ยก็คือแอมมิเตอร์นั่นแหละ ด้วยความที่แอมมิเตอร์ตัวเนี้ยมันรับกระแสได้นิดเดียวนะครับ เราก็เลยต้องการต้องทำการขนาน shunt เนี่ย เพราะ shunt ตัวนี้มันสามารถรองรับได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แอมป์นะครับ แล้วเราก็ต่อไปที่แบตเตอรี่เนาะ อย่างของผมเนี่ยระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบตเตอรี่ทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ของจริงเนี่ยมันก็จะเป็น แปด ก้อนเนาะ มันจะต่ออนุกรมกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าระบบผม ยี่สิบสี่ โวลต์ แบตเตอรี่แต่ละก้อนเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่เซลล์ถูกไหมฮะ แต่ว่าการที่เราจะเอามาใช้ได้เนี่ยเราจะต้องอสร้างแบตเตอรี่แพ็คขึ้นมานะครับ ซึ่งต้องต่ออนุกรมกัน พอต่ออนุกรมเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่เรานะ เราก็ใช้พวกตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่ง บี เอ็ม เอส เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบอีกนะครับ อย่างเช่น สี่ เอส แปด เอส อย่างของเราเนี่ย แปด เอส ก็คือย่อมาจากอนุกรม แปด อันนะครับ แปด ก้อนเนาะ ก็จะมีสายเนี่ยไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายการต่อ บี เอ็ม เอส ให้ดูในบทถัดๆไปนะครับ ตรงนี้ก็มีสายอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็จาก busbar มันก็จะขนานเข้ากับอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นสวิตช์ต่ำตัดไปด้วยนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ คร่าวๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยมันค่อนข้างจะช่วย protect แบตเตอรี่เราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบตจนหมดจนกระทั่งแบบ บี เอ็ม เอส มันตัดเนี่ยเราจะต้องมานั่งสวิตช์ปิดเปิดระบบด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำระบบง่ายๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องใช้ต่ำตัดก็ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการคำนวณสายไฟกันบ้างนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงบ้างนะ ในการคำนวณสายไฟเนี่ยโดยปกติแล้วช่วงสายไฟช่วงไหนที่มันโดนแดดเยอะๆเนี่ยผมจะใช้สายไฟ ประเภท พี วี วัน เอฟ นะครับ แต่ว่าช่วงไหนอย่างเช่นช่วงในระบบเนี่ยมันไม่โดนแดดอยู่แล้วเนาะผมจะใช้เป็นสายไฟประเภท ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ในคลิปต่างๆเนี่ยผมจะมีเขียนบทความไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายการคำนวณพร้อมกับบทความที่ผมเขียนนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้นะการคำนวณหา Fuse Breaker นะครับ ผมก็มีอธิบายไว้หมดเนาะว่ายังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มการคำนวณกันเนี่ย ผมแนะนำให้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปโหลดสเปคของสายไฟที่เราจะใช้กันนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆใช้ยี่ห้อยาสกิ เพื่อนๆก็ไปโหลดของยาสกิ เพื่อนๆใช้สายประเภท พี วี วัน เอฟ ของยี่ห้อ Link เพื่อนๆก็ไปโหลดสเปคของยี่ห้อ Link นะครับ แต่ว่าในบทความเรื่องของการคำนวณหาขนาดสายไฟ DC เอ ซี เนี่ย ผมก็มีโพสต์ตัวอย่างไว้ให้นะเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปลองเปิดดูตัวอย่างนะ อย่างเช่นอันนี้เป็นของสาย บี ซี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะมีโพสต์ของ พี วี วัน เอฟ ไว้ด้วยนะครับ สเปคเนาะ ผมโพสต์ของ Texan ไว้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสายไฟบนหลังคาบ้านอะไรเงี้ย ตามวสทเนี่ยเราจะต้องใช้พวกท่อเหล็กนะครับ แต่ว่าสำหรับระบบเล็กๆเนี่ยปกติเนี่ยก็เดินลอยบนอากาศหรือว่าเราก็ติดตรงรางอะไรเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ต้องใช้การคำนวณแบบร้อยท่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นลักษณะของ free air นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าจอเนาะ โดยปกติแล้วเวลาเราคำนวณสายเนี่ยเราจะคำนวณเป็นแต่ละช่วงนะครับ เช่นแผงมาที่ Solar Charge Controller Solar Charge Controller ไปที่แบตเตอรี่อย่างเงี้ย ตามที่ตะกี้ผมทบทวนให้ฟังนะครับ ซึ่งเราจะใช้กระแสสูงสุดในช่วงช่วงนั้นน่ะในการคำนวณขนาดสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดู หนึ่ง ช่วงนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงเนาะ อันนี้ตัวอย่างก่อนว่าเวลาเราหากระแสสูงสุดเนี่ยเราหายังไง อย่างเช่น จากช่วงแผงโซลาร์เซลล์ไปที่ Charge Controller เนี่ยเราก็จะเลือกกระแสสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์ถูกไหมครับ อย่างจาก Charge Controller ไปที่แบตเตอรี่เนี่ยเราจะดูกระแสสูงสุดจากตัว Charge Controller เนาะ คือช่วงนี้เราจะดูจาก Charge Controller ไปที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนจากแบตเตอรี่ไปอินเวอร์เตอร์เนี่ย ตัวที่เป็นตัวควบคุมกระแสสูงสุดเนี่ยก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เนาะ เราต้องหากระแสสูงสุดที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็เพื่อเอามาคำนวณสายไฟนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดู หนึ่ง ช่วงนะครับ ว่าคำนวณยังไงนะ เพื่อนๆได้คำนวณเป็นนะครับ อย่างเช่นช่วงโซล่าไปที่ตัว Solar Charge Controller นะครับ เราจะดูตัวโซล่าเซลล์เนี่ยเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นผมเองเนี่ยใช้แผง Seraphim นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น Data Sheet ที่ผมดาวน์โหลดมาเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือกระแสสูงสุดของแผงคืออะไร ก็คือ ไอ เอส ซี ถูกไหมครับ หรือว่ากระแส short circuit นะครับ เช่นผมเนี่ยเลือกใช้แผง เอส อาร์ พี สี่ร้อย วี เอ็ม ดี เอช วี นะครับ ซึ่งกระแส ไอ เอส ซี ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหก แอมป์ ก็ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ากรณีว่าผมใช้แผงสักขนาดกันสักสองแผงเนี่ยกระแสสูงสุด ไอ เอส ซี ของมันเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็คือ สิบสามจุดหก คูณสอง เนาะ ถ้าสมมุติเราไปเปิดตารางสาย พี วี วัน เอฟ นะครับ ก็คือตัวนี้สาย พี วี วัน เอฟ นะครับ เราก็ไปเลือกที่ สี่ square min เนาะ สี่ square min เนี่ย มันจะมีอยู่ สอง ตารางให้เราดูนะครับ ก็คือตารางแรกเนี่ยก็คือ free air นะครับ อีกตารางหนึ่งเนี่ยก็คือ cable on surface cable on surface นะก็คือเหมือนกับเราเอาตัวเคเบิลเนี่ยไปผูกติดกับรางไฟหรือว่าไปวางกับพื้นหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ความสามารถในการรับกระแสมันจะลดลง ปกติเนี่ยผมก็จะยึดติดกับพวกรางหรือว่าจะวางไว้กับพื้นไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะดูช่องนี้นะครับ ซึ่ง สี่ square min เนี่ยมันจะรับกระแสได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง แอมป์เนาะ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แอมป์เนี่ยกระแสสูงสุดของเราเนี่ยมันไม่เกิน ห้าสิบสอง แอมป์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้สาย สี่ square min ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในตลาดออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบบเป็นคนไปซื้อลักษณะแบบเยอะๆ หรือเป็นคนนำเข้าเนี่ย ปกติมันจะมีอยู่แค่ประมาณ สอง ไซส์ให้เราเลือกกันนะครับ ก็คือ สี่ square min กับ หก square min ซึ่งโดยปกติแล้วสายของโซล่าเนี่ย พี วี วัน เอฟ เนี่ยมันจะค่อนข้างจะรับกระแสได้เยอะอยู่แล้วที่อุณหภูมิสูงนะครับ มันก็เลยไม่ได้ต้องใช้สายใหญ่กว่านี้มากนะครับ นอกจากว่าถ้าเกิดเราต่อขนานกันมากกว่า สาม แผงขึ้นไปอย่างเงี้ย อาจจะต้องเพิ่มเป็นสาย หก square min แต่ตัวสาย หก square min เนี่ยก็ไม่ควรจะต่อขนานกันเยอะกว่า ห้าหก แผงนะครับ ให้ดูนะครับก็แปลว่าในช่วงนี้เนี่ยช่วงจากโซล่ามาที่ charge controller เนี่ยเราสามารถใช้สาย พี วี วัน เอฟ ที่ สี่ square min ได้ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะนะ ลืมอย่างหนึ่งก็คือจากตะกี้นะครับที่เราคำนวณกระแสสูงสุดได้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ ทีนี้เราก็เอาไปคูณกับสัก หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็เป็น safety factor เนาะ สมมุติเราคูณออกมาได้ สามสิบสี่ แอมป์นะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนะ ต้องเป็นแอมป์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสาย พี วี วัน เอฟ ขนาด สี่ square min เนี่ยมันรับได้ ห้าสิบสอง แอมป์ถูกไหมครับ แต่ว่ากระแสสูงสุดเราเนี่ยแค่ สามสิบสี่ แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สายประเภท พี วี วัน เอฟ ขนาด สี่ square min กับช่วงโซล่าจนถึง solar charge controller ได้นะครับ ก็มาถึงการคำนวณฟิวส์กันบ้างนะครับ หลักการในการคำนวณขนาดฟิวส์แล้วก็ในการเลือกฟิวส์เนี่ยคือฟิวส์เนี่ยเป็นตัวป้องกันสายไฟละลายนะครับ เนื่องจากกระแสเกินหรือว่า voltage ที่เกินนะ ดังนั้นเนี่ยจากตัวอย่างของเราเนี่ยสาย พี วี วัน เอฟ ของเราเนี่ยรับกระแสสูงสุดได้ที่ ห้าสิบสอง แอมป์ถูกไหม ดังนั้นเราต้องเลือกฟิวส์ที่ไม่เกิน ห้าสิบสอง แอมป์นะครับคำถามต่อมาคือแล้วเราควรเลือกฟิวส์ขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยไปดูที่กระแสสูงสุดตะกี้นะครับ เช่นตะกี้เนี่ยเราคำนวณกระแสสูงสุดได้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ แล้วก็เอา ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แอมป์เนี่ยไปคูณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็คูณ หนึ่งจุดสองห้า อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยคือ สิบสองจุดห้า แอมป์เนาะ หนึ่งจุดสองห้า แรกเนี่ยมันมาจากเรื่องของ safety factor นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ที่สองเนี่ยเราเผื่อว่ากระแสสูงสุดเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องนาน สาม ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นในกรณีของเราเนี่ยเราควรเลือกฟิวส์ขนาดระหว่าง สิบสองจุดห้า ถึง ห้าสิบสอง แอมป์นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยฟิวส์ที่มีขายอยู่ในตลาดเนี่ยจะลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะ อย่างเช่น สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์นะครับ ดังนั้นในกรณีของเราเนี่ยเราสามารถเลือกฟิวส์ที่ขนาดประมาณ ห้าสิบ แอมป์ได้เลยนะครับ ส่วนเบรกเกอร์เนี่ยถ้าในระบบ เอ ซี ปกติเราใช้เบรกเกอร์ในการป้องกันลักษณะของกระแสเกินพวกนี้ถูกไหมฮะ แต่ว่าใน ระบบ DC เนี่ยเรามักจะนิยมใช้ฟิวส์มากกว่าเนาะแล้วก็ฟิวส์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความน่าเชื่อถือกว่าเบรกเกอร์นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อนนะครับฟิวส์มันก็คือถ้ามันร้อนมันก็ละลายแล้วก็ขาด แต่ว่าเบรกเกอร์เนี่ยมันจะพึ่งกับกลไกพอสมควรนะครับข้อดีของเบรกเกอร์เนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะตัดด้วย voltage ได้นะอย่างเช่นอย่าง Solar Charge Controller ตัวเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะรับได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์เบรกเกอร์เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะให้มันตัดที่ หนึ่งร้อย โวลต์ไม่เกิน หนึ่งร้อย โวลต์อะไรเงี้ยนะครับถ้าบางคนเนี่ยออกแบบมาไม่ได้มีการอนุกรมเยอะนะครับ อย่างเช่นแค่แผงเดียวอย่างเงี้ยแผงหนึ่งก็สัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ โวลต์นะครับ อุปกรณ์ของเราเนี่ยรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์อย่างเงี้ยมันยังไงมันก็คงไม่เกินอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องติดเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีความจำเป็นเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีเลือกเนาะก็ง่ายๆ อย่างที่บอกไปก็สายไฟก็เลือกจากแอมป์สูงสุดที่ระบบแต่ละช่วงนะครับ แล้วก็ตัวฟิวส์เนี่ยก็เลือกจากตัวสายไฟของเรานะครับ ว่าเราคำนวณสายไฟได้รับแอมป์ได้ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเบรกเกอร์เนี่ยก็เป็นตัวกัน voltage ที่เกินนะครับ ถ้าเกิดมันใกล้เคียงกับโวลต์สูงสุดที่ตัวอุปกรณ์เรารับได้เนี่ยก็ควรติด ถ้าเกิดว่าเราเผื่อ gap ไว้เยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมเน้นย้ำไปว่าไม่ควรใช้เบรกเกอร์แทนสวิตช์นะครับ เราควรจะใช้สวิตช์ที่เป็นสำหรับ DC switch โดยเฉพาะนะครับ เพื่อป้องกันการเกิด arc นะครับ ที่อาจจะทำให้ระบบของเราเสียหายได้เนาะ ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครที่อยากจะไปดูบทความโดยละเอียดหรือว่าดูวิดีโอเนี่ย ก็สามารถเข้าเว็บ Energy for Dummies ไปดูได้นะครับ อยากดูแบบวงจร อยากดูอุปกรณ์อะไรก็สามารถดูในเว็บได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ